โอเคแล้วครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับเยี่ยวคุงทีเฮดนะวันนี้ก็จะลองมาเล่น นะครับเอาชีวิตรอดนะ part แรกเลย เวอร์ชัน 1.17 นะอันนี้ผมลง texture pack มาด้วยนะ ถ้าไม่ลงมันจะเล่นไม่สนุกอะ ไป ก็ คนที่เข้ามาดูแบบแรกๆนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม แบบสมมุติถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์ด้วยนะ ก็เพิ่งทำอะเนาะ ก็อยากมีคนดูมากๆนะ โอเค เริ่มแรกผมก็จะไปตัดไม้ก่อนเลยแล้วกัน ผมก็ไม่เล่น Minecraft ไม่ค่อยเซียนนะเพราะว่า ผมก็ไม่ค่อยได้เล่น Minecraft บ่อย ประจำก็เล่นแต่เกมอื่นอะ เพิ่มเสียงเกมหน่อยดีกว่า เพื่ออรรถรส คลิปนี้ก็จะ cast เป็นเวลา 28 นาทีนะครับผม แต่ว่าเป็นคลิปที่เปลืองพื้นที่มากเลยอาจจะเป็นจิกเลยก็ได้นะ คลิปนึงอะ ไอ้ที่ผมปรับกราฟิกนะผมที่อัดมันอาจจะอัดเบลอๆนะ ผมปรับอยู่ที่ประมาณ1,000 ความชัด 1,000 อะ 1,000 แล้วก็60 เฟรมอีกแล้วก็ มันอาจจะไม่เหมือน60 เฟรมไง คือแบบ ภาพมันแบบมันเบลออะตอนนั้นผมลองอัด คลิปแบบเล่นๆดูอะ ภาพมันเบลอ อันนี้มันเบลอหรือเปล่านะก็ไม่รู้ ผมเล่นในมือถือนะครับไม่ได้เล่นในคอม โอ้โหหมอกลง โอเคเจอกเหล็กละ ไม่หมอกมันลงเนี่ย resource pack นี้เวลาแบบเข้าโหมดแบบ สมมุติเราแบบจะ craft ของอะไรพวกเนี้ยภาพมันจะเบลอไงไม่รู้ทุกคน resource pack เนี่ย คือภาพมันจะทำให้ภาพสมจริงอะ ตอนนี้ไม่มีท็อตมองอะไรไม่เห็นเลย กะว่าจะลง resource pack แบบ ไอ้ที่มันถือท็อตแล้วมันเนี้ยแล้วมันมีแสงอ่ะ มันมีอยู่ใน resource pack นั้นนะ ตอนนั้นผมเจออยู่ ตอนนี้ก็ เห็น biome 2 biome เลย biome นี้เขาเรียกอะไรไม่รู้ ลืมแล้ว ผมจะเอาที่ขุดไม้ขุดก่อนนะครับเพราะว่า มันเปลืองอ่ะ ที่ขุดหินมันขุดเร็วก็จริงแต่มันเอาที่ขุดไม้ขุดก่อนดีกว่า เสียงผมมันเบาไงไม่รู้ว่าทุกคน คือผมไม่ได้ใส่หูฟังเว้ย แล้วเนี้ยแล้วหูฟังมันพัง หูฟังมันพังแล้วแบบ ยังไม่ได้ซื้อเลยอ่ะ เสียงมันเบาก็ขอโทษด้วยนะครับผมก็จะพยายาม ตัดต่อให้แบบเร่งเสียงเยอะๆดูนะ ทำไมมุมมองมันใกล้ขนาดนี้ โอ้โหโอหมอกลงอ๋อ โอเค เริ่มแรกของการเอาชีวิตรอดนะครับผมในเกม Minecraft ก็เบสิกเลยนะให้ล่าแกะก่อนนะครับเป็นอย่างแรกเพราะว่า เอาไว้ครับเตียงนอนไงเวลา อะไรลำบากก็จะได้ไม่ต้องอันนี้จะได้ไม่ต้องยุ่งยาก อะไรวะลำบากจะได้ไม่ต้องยุ่งยาก โอเคตอนนี้เรานั้นเจอดันเจียนละ Easy อะไรวะ ไม่ดันเจียน มันไม่มีไฟอ่ะ อะไรวะนะตัวเหี้ยอะไรวะนะ ไม่ได้เก่งอะไรอะบอกเลยนะ โอเคเหมืองนี้ก็ เก็บไว้ก่อน โคตรมืดเลยทุกคน resource pack เนี่ยถ้าเกิดมันมีไฟโคตรมืดเลย เฮ้ยมันก็กลัวมันก็น่ากลัวอยู่นะ เออกูไปแล้ว กูไม่อยู่แหละเออ นะ โคตรมืดอ่ะ ทำไมท้องฟ้ามันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยมันไม่สดใสเลยวะ resource pack นี้ลงถ้ำไม่ได้เลยอะฮะ โคตรมืด ครับขวานตัดไม้ก่อน โอ้โห resource pack นี้เนาะ หมอกลง แต่ภาพสวยจริงอะเออ ภาพสวยแต่หมอกลงอะ ผมว่าผมหาแกะก่อนตอนนี้อัดไปกี่นาทีละมันไม่ขึ้นอีกโอ้โห เดี๋ยวกูอัดเป็นชั่วโมงเลยที่นี่ อันนี้คือผมจะอัดแค่ให้ถึงคืนแรกนะ คืนแรกแล้วเราพอเลยแล้วเราก็จะไปปิดคลิปกัน อัดแค่ถึงคืนแรกแล้วก็ รอคลิปหน้า คือผม สำหรับผมนะ ขอแค่ดูอะไม่ต้องกดไลค์ก็ไม่เป็นไรนะ แต่ขอแค่ดูก็พอ โหจะเลินแล้วจะมืดแล้ว แกอีกตัวมึงอยู่ไหน จะมืดแล้วเพื่อน โอ้โหเย็ดเค เจอพอดีเลย โอ้ย ใช่ โอ้จะมืดละ เอาให้โตคาร์เขาอยู่ไหนวะ โอเค คืนแรกผ่านไป คือตรงนี้มันเป็น biome แบบ มันค่อนข้างที่จะกว้างนะ monster มันเลยเกิดเยอะ กูจะหิวตายแล้ว ผมว่าผมจะกลับไปขุดไอ้เหล็กก้อนนั้นดู ไปขุดมา เราก็จะไปตรงแถวๆไบโอมตรงภูเขานะ เราก็จะไปทำแบบ ถ้าเกิดเราจะลงเหมือง เราก็จะไปลงตรงภูเขานะ หรือว่าตรงเหมืองตรงนั้นน่ะ ผมคิดไว้ก่อน ถ้าเกิดผมว่างนะ ผมว่าผมจะ ขุดไอ้ตรงเนี้ยออกไปให้หมดเลย เนี่ย ถ้าเกิดแบบว่างอ่ะ ถ้าเกิด มันดูรกหูรกตาไงไม่รู้ โอเค ได้เนื้อมาแล้ว เฮ้ย อ๋อ ตกใจ ตกใจ ตกใจหมด มันมีอะไรแปลกๆเยอะจังเว้ย ตั้งแต่แกะแยกร่างแล้ว ไปหาจุดปิดคลิปก่อน ตอน part แรกมันก็ยังไม่มีอะไรมากนะทุกคน ทุกคนอย่าเอาอะไรมากกับผมเลย ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งอะ จำไว้เลย biome นี้คือ biome ที่เราจะทำภูเขากันนะ เอ๊ะ ทำเหมืองอะ แต่ถ้าเกิดแบบ อยากขุดเหมืองจริงๆนะก็ biome mountain อะ biome mountain มันจะมีแร่เยอะกว่าปกตินะครับผม ผมเลยจะไปทำตรงนั้น แล้วอาจจะเจอเพชรก็ได้ ไปขุดเหล็กกัน ขุดเหล็กได้พอเลย ผมอาจจะไปเล่นนอกรอบเลยนะ ใครอยากดูนอกรอบไปดู stream ได้นะ ผมว่าผมก็จะ stream ใน Nimo อยู่ Nimo ผมก็ stream แต่ Roblox อะ เอาเฮ้ย เหล็กหาย ตรงไหนวะ ลืมแล้ว ตรงนี้เหรอ เฮ้ยไอเหล็กก้อนนั้นหายไปไหนอะ อ๋อนี่ไงนี่ไงจำได้ละ โอเคเหล็ก2ก้อน 4อย่างมืด ไม่4ละ โอเคหาที่ปิดคลิปดีกว่าว่ะ หาที่ปิดคลิปสวยๆ ที่รู้ๆว่าผมจะไม่ทำตรงทะเลทรายอย่างแน่นอน ไปตรงนี้ก็ได้ มันไม่รู้ว่าอัดมากี่นาทีแล้ว อัดมากี่นาทีแล้วเนี่ย มันถึง20นาทีวะเนี่ย ผมว่า ผมต้องไปปรับอันนี้ละ โอเคไปดูมาละ15นาที15นาทีพอคลิปไม่ต้องยาว ที่มันไม่สวยที่มันไม่สวย15 นาทีพอนะคลิปนึงมันไม่ใช่พื้นที่น้อยๆเลยนะพื้นที่มันเยอะนะ โอเค15 นาทีพอ โอเคนะครับผมก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ คนที่เข้ามาดูใหม่กดไลค์ด้วย กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะกูอยากดัง โอเคก็ซีรีส์นี้ก็ผมก็จะทำยาวๆเลยนะ เจอกัน part ต่อไปครับ See you ครับผม
อาจจะยังไม่ถูกที่เขาเชื่อฟังเธอมาตลอดก็เพราะว่าเขารักเธอที่สุดไง โอ้ยไอตัวเล็กของเขาโตเต็มวัยที่ผ่านมานะพูดจริงๆนะครับ เขาคนเต็มใจ Happy Anniversary นะคะเฮ้ยแป๊บเขามีอะไร